พร้อมแต่งบ่กับอ้ายนะ
เสนอมาก็มีอยู่
โดย เพิ่นให้ประมาณเท่าใดน้องล่ะ ค่าดอง
มี ก็เพิ่นมีคนเสนอมาก็เป็นเงินบาทเนาะ
โดย
ก็200,000แล้วก็คำ2บาทคือว่า
โอ
เพิ่นเว้ากับน้องเส้นอให้น้องหั้นนะน้องก็
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา Channel เนาะโดยพบพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็พา FC ที่น่าฮักเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะเดินทางมาหาสาวโสดคือเก่าทุกคนเลยโดยมื้อนี้ก็มาหาน้องพลอยเนาะหลังจากที่มาถ่ายคลิปเปิดอกเปิดใจเพิ่นไปในมื้อก่อนเนาะมื้อนี้ก็แวะเวียนเข้ามา เยี่ยมยามถามข่าวมาโอ้มาลมกันกับน้องเพิ่นว่าเป็นจั่งใดหลังจากเปิดอกเปิดใจไป มีอันหนุ่มๆเขามาโอ้มาลมนำแล้วบ่เนาะหรือว่ามีหนุ่มคนใดที่ว่าถึกอกถึกใจแล้วหรือยัง โดย <laughs> ตอนนี้ก็ได้มาฮอดจอดถึงเรือนชานของเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน โดยจั่งใดก็ฝากติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นายนภาแหน่เด้อเนาะ โดยถ้าหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าป่ะพี่น้องเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็เข้าไปโอ้ไปลมกันกับน้องพลอยเพิ่นกันเลยเนาะสบายดีเด้อเนาะโดย <laughs> วันนี้ก็พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับอันน้องพลอย
โดย
โดย <laughs> เป็นจั่งใดน้องหล่าไปทางใดมาแล้วบ่มื้อนี้
ยังบ่ได้ไป
โอ้โดย <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้ว
โดยกินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
มื้อนี้บ่
โดย
อือเขาเอิ้นอิหยังวะ ฮอตดอก
โอ้ป้าทุกคนกินข้าวกับฮอทดอกกินแล้วอยู่บ่
ก็น้องเคยกิน
โอ
แล้วก็กินแล้วหั้นนะ
้ <laughs> สิไปทางใดอยู่บ่มื้อนี้
ก็แลงๆหั้นแหละออกหน้า
โอ้ยังสิออกนาอยู่
โดย
เป็นจั่งใดออกไปเจาะเบิ่งข้าวบ่หรือไปเลี้ยงงัว
ไปเลี้ยงหมู
โอ้โดยใกล้สิพอเกี่ยวแล้วข้าว
โดยเริ่มสิสุกแล้ว
<coughs> อืม <laughs> เป็นจั่งใดมีไผมาเล่นนำแหน่มื้อนี้
มาลิ้นนำบ่
โดยมีไผมาหาแล้วบ่มื้อนี้
แบบคือยูทูบเบอร์หรืออิหยัง
โดย
ก็มีมาแล้ว
โอ้ <laughs>
<laughs>
เพิ่นได้อิหยังมาอั่นฝากมื้อนี้
เพื่อก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้เนาะ
โอ้ <laughs> ยินดีนำน้องพลอยเนาะ
โดยขอบใจหลายๆ
โดยมื้อนั้นอั่นโทรศัพท์น้องเพิ่นว่ามันอิหยัง มันช้าอิหยังเกาะจะเว้านะ
โดยแม่นมันอยากค้างๆมันเก่า
โดย เครือข่ายมันอิหยังอัปเดตก็บ่ได้แม่นบ่
โดยแม่น
น้องว่าเขาเริ่มสิโละถิ้มแล้วเนาะ
โดย
อืม <laughs> ผู้ใหญ่ทางใดน้องล่ะ
เพิ่นยังบ่ได้บอกเนาะ
อ๋อ YouTube มามอบโทรศัพท์ให้เนาะ
โดย
ยินดีนำ
โดย ขอบใจ
<laughs> มีครบบ่บัดนี้เฟซ LINE
โดยเพิ่นเฮ็ดให้แล้ว
อ๋อโดยอ่ะเป็นจั่งใดซะหลังจากเปิดอกเปิดใจไปนี่ได้จักมื้อแล้วน้องล่ะ
ก็ประมาณ4มื้อ5มื้อนี้
อ๋อโดย เป็นจั่งใดซะมีอั่นหนุ่มๆเข้ามาโอ้มาลมอยู่บ่
โดยก็มีเข้ามาอยู่
โดยส่วนหลายเป็นหนุ่มทางใด
จะเป็นฝั่งไทย
อ๋อโดย แต่ละคนเข้ามานี่เป็นจั่งใดอั่นได้เล็งๆไว้อยู่บ่ว่ามีคนถูกใจแล้วหรือยัง
<laughs> น้องก็หาก็คุยกับเพิ่นหั้นนะได้ยังบ่โดนหั้นนะ เพิ่นก็เว้าดีนำอยู่
โดย
แต่คันว่าถามว่ามีคนที่แบบเลือกไว้แหน่แล้วบ่ก็ยังเนาะก็หาก็คุยกันเนาะยังบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นแนวใดหั้นนะ
โดย <laughs> ย้านว่าแบบว่าเออได้คุยแล้วรู้สึกว่าคนนี้รู้สึกว่าถูกชะตาหรือว่าเพิ่นคุยก็คุยดีอิหยังประมาณนี้นะ
โดยก็เพิ่นก็คุยดีนำอยู่เนาะ
โดย ส่วนหลายนี่มีหนุ่มอายุประมาณเท่าใดน้องหล้า
ก็ตามที่น้องตั้งไว้ประมาณ40 50ก็มี
อ๋อ ตามที่เราต้องการอยากลมเลยเนาะ
โดยแม่น
<laughs> อืม อุ๊ยอิหยัง มาก็เนาะหลายๆคนก็ว่าเป็นจั่งใดเดะว่าซั้นก็มามื้อนี้ก็เพิ่นว่าหลายๆคนก็อยากได้อั่น LINE หั้นนะ
โดย
เดี๋ยวสิไปเจาะเบิ่งว่าไปอัปเดตน้องเพิ่นว่าเพิ่นคือเพิ่นเว้ามื้อนั้นว่าโหลดบ่ได้ว่ะเพิ่นสิสามารถโหลดได้บ่หรือว่าจั่งใดแต่มามื้อนี้ก็โชคดีเนาะทุกคน <laughs> น้องเพิ่นได้เครื่องใหม่แล้ว <laughs> ปัจจุบันนี่น่ะคนโอ้คนลมนี่มีจักคนเกาะ
ก็มีอยู่ก็บ่หลายปานใด
อ๋อ <laughs> ใช้คำว่าบ่หลายปานใดก็คือสิมีหลายคนอยู่เนาะ
<laughs> โดย
แต่ว่าน้องเพิ่นนี่ยังบ่ทันได้ถูกใจหรือว่าตัดสินใจคุย จริงจังกับไผบ่
โดย ก็ไผทักมาน้องก็ตอบไปหั้นนะ
อ๋อ โดย ปัจจุบันนี่น่ะสถานะยังอยู่ในสถานะใด
น้องบ่
โดย
โดย ก็ยังบ่ได้ว่าสิตัดสินใจแบบเลือกไผสักคนหนึ่งหั้นนะ
โดย
ก็ยังคุยได้เรื่อยๆ
ยังโสดคือเก่าเนาะ
โดยแม่น
100%บ่
โดย
<laughs> อืมยังโสดคือเก่าสำหรับหนุ่มๆที่ว่าอยากเข้ามาโอ้มาลมใหม่นี่เด้ซะ
ก็สามารถเข้ามาคุยได้เนาะ
โดยมาโอ้มาลมมาคุยกันได้คือเก่าเนาะ
โดย แม่น
<laughs>
<chuckles>
อืมเนาะคันว่าไผที่สิเข้ามาลมใหม่ก็คือสิสะดวกสบายกว่าเก่าบัดนี้เนาะ
โดย <chuckles>
เพราะว่าเพิ่นก็ได้เครื่องใหม่แล้ว
โดย <chuckles>
<laughs> ทางน้องหล้าก็คิดอยู่ว่าสิได้มีอันว่าผู้ใหญ่เอ็นดูซื้อโทรศัพท์ให้เราจั่งซี้
โดย น้องก็บ่คิดบ่ฝันเนาะ เพิ่นก็แบบเซอร์ไพรส์หั้นนะ ก็น้องก็ดีใจแรง
โอ้โดย
โดยขอบใจเพิ่นหลายหลายหั้นนะที่เอ็นดูน้อง
<laughs> เพิ่นอยู่ๆเพิ่นมามอบให้เลยบ่หรือว่าเพิ่นแจ้งก่อน
โดย เพิ่นบ่ได้แจ้งน้องก็บ่รู้ เพิ่นก็มา เพิ่นมีแต่ว่าสิมาหาเด้อ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากอันนั้นนำ อยากมาให้มาถามหั้นนะ
โอ
น้อง้ก็บ่รู้ เพิ่นเซอร์ไพรส์
<laughs> โดยแวบแรกที่เห็นรู้สึกจั่งใด
<chuckles> ก็ดีใจเนาะ บ่คิดบ่ฝันหั้นนะว่าสิได้
โดย
โดย <chuckles>
<laughs> แต่ว่าน้องนี่ได้เห็นหน้าหรือว่าได้คุยกับเพิ่นแล้วบ่ผู้ใหญ่ใจดี
โดย น้องยังบ่ได้คุยกับเพิ่นเทื่อ
ยังบ่ได้คุยจักเทื่อ
โดย
โอ้โดยๆสมชื่อว่าผู้ใหญ่ใจดีอีหลีเนาะยังบ่ได้โอ้ไปลมแล้วแบบเพิ่นเห็นเราบ่มีแบบโทรศัพท์ใช้บ่สะดวกสบายเพิ่นก็แบบซื้อมาเซอร์ไพรส์เลย
โดย โดย แม่น <chuckles>
<laughs> ถามอันนี้ก็ถามแทนหนุ่มๆเนาะบางคนมาเห็นนั่นเพิ่นมามอบโทรศัพท์ย้านว่าเป็นคนโอ้คนลมหรือว่าเราตัดสินใจลมกับคนนั้นบ่หั้นนะเนาะแต่ที่จริงแล้วน้องนี่ยังบ่ได้คุยกับเพิ่นจักเทื่อ
โดย ยังบ่เคยได้คุยกับเพิ่น
เออ <laughs> เพิ่นก็ให้ด้วยความที่ว่าสงสารเอ็นดูเราแหละเนาะ
โดย แม่น
<laughs> โดยเนาะทุกคนได้มาในมื้อนี้ก็สิถือโอกาสถามน้องเพิ่นเลย อันถ้าว่ามีคนมักคนรักนี่เพิ่นอยากมาไหว้มาขอนี่ค่าสินสอดนี่ประมาณเท่าใดน้องล่ะ
อันนี้ก็น้องก็ เว้าบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่หั้นนะ
อ๋อ
ต้องให้ผู้ใหญ่ลมกัน <laughs> โดยน้องก็บ่สามารถบอกได้ว่าเท่าใดหั้นนะ
โดย อ๋อ แต่ว่าฮีเราก็บ่รู้เนาะทุกคนว่าฮีตเพิ่นกับทางแม่บ้านแม่นายนี่ต่างกัน
โดย แม่น
ทางนี้นี่ เป็นแบบใดประมาณแบบใดฮีตคองหรือว่าค่าสินสงสินสอด
อันทางน้องเนาะก็ผู้ไทยเพิ่นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพ่อแม่เนาะ เราบ่สามารถเว้าหยังได้เนาะ
อ๋อ โดย
พ่อแม่เพิ่นสิเป็นคนแบบเว้าเองหมดทุกอย่างหั้นนะว่าสิเป็นแนวใดหั้นนะ
โดย ถ้าว่าเราเว้าแล้วก็ถือว่าบ่สุดกับเรา
โดย แม่น ขึ้นอยู่กับพ่อแม่
อ๋อ พอรู้คร่าวๆบ่ว่า เขตนี้เนี่ยเพิ่นแต่งกันประมาณเท่าใด เขตบ้านเจ้านี่นะหรือว่าฮีตเจ้ามีหยังแหน่
อันนี้ก็น้องก็บ่มั่นใจ น้องก็บ่ได้อยู่บ้านแต่โดนแล้ว บ่รู้ว่าคุมื้อนี้มันเป็นแนวใดหั้นนะ
อ๋อ แต่เก่าดั้งเดิมเด้อจ้ะ
ดั้งเดิมบ่ ก็บ่แพงปานใดแต่เก่าหั้นนะ
โดย
แต่ว่าคุมื้อ
ประมาณเท่าใดน้องล่ะ
ประมาณว่าน้องสิประมาณเท่าใดเดะเนาะ ก็แต่กี้เนาะมันก็โดนแล้ว ก็ประมาณ30 ล้าน 40 ล้าน
อ๋อ บ่ได้รวมทุกอย่าง
บ่
มีทองมีงัวต่างหากบ่
โดย แม่น แต่กี้ แต่ว่าคุมื้อนี้น้องก็บ่รู้ว่ามันสิเท่าใดแล้วหั้นนะ
ปัจจุบันนี้ยังบ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ
โดย แม่น
<laughs> ไปตามยุคตามสมัยเนาะทุกคน
โดย แม่น
<laughs>
คุมื้อนี้ค่าครองชีพมันก็แพงขึ้นเนาะ
โดย
เครื่องใช้เครื่องจ่ายมันก็แพงหั้นนะ
50 ล้านนี่ก็สิพอแต่จุบค่าข้าวปุ้นเนาะ
โดย แม่น
<laughs> เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแพงเบิดแล้วเนาะ
โดย
โดย อันนี้ก็ถามมันไว้คร่าวๆเพื่อหนุ่มๆเข้ามาเบิ่งว่าสิได้รู้ว่าค่าสินสอดประมาณเท่าใดสิได้เก็บเงินถูกหั้นนะ
โดย
<laughs> แต่ว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่รู้เนาะทุกคนแบบว่ายังบ่ทันรู้สุดแล้วแต่พ่อแต่แม่หั้นนะ
โดย แม่น
<laughs> ตั้งแต่มีหนุ่มเข้ามาโอ้มาลมนี่ก็มีคนที่ว่าเสนอค่าสินสอดให้แล้วบ่หรือว่าจั่งใด
ก็มีคนถามอยู่นะ แต่น้องก็บอกว่า น้องก็ยังบ่ได้ หาก็ลมกันเนาะ
โดย
ก็ต้องเว้ากันไปก่อนหั้นนะ เว้ากันโดนกว่านี้ก่อนหั้นนะ คันสิตัดสินใจเลยก็มันไวโพดหั้นนะ
โดย
น้องก็เลยก็ยังบ่ได้บอกว่าเท่าใดเท่าใด
เพิ่นถามแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เสนอให้บ่
โดย เพิ่นมีแต่ถาม
อ๋อ ย้านว่าเข้ามาเสนอให้ว่าให้เท่านั้นเท่านี้พร้อมแต่งบ่กับอ้ายหั้นนะ
เสนอมาก็มีอยู่
โดย เพิ่นให้ประมาณเท่าใดน้องล่ะ ค่า
มี
ค่าดอง
ค่าดองบ่ ก็เพิ่นมีคนเสนอมาก็ เป็นเงินบาทเนาะ
โดย
ก็200,000แล้วก็ คำ2บาทคือว่า
โอ
เพิ่นเว้ากับน้องเส้นอให้น้องหั้นนะน้องก็ยังบ่ได้ว่าแนวใดน้องก็คือแบบลมกันไปก่อนหั้นนะ
โดย แต่ว่าค่าสินสอดในราคานี้นี่ถือว่าอยู่ในประมาณใดพอใจบ่หรือว่ารู้สึกว่ามันน้อยโพดหรือว่าจั่งใดสำหรับตัวน้องเองอะนะ
ก็คือน้องว่าหั้นแหละก็คือ สำหรับน้องมันก็ ธรรมดาเนาะก็อันนี้ก็ต้องถามพ่อแม่อีกเทื่อหนึ่งหั้นนะ
อ๋อบ่แบบถามความในใจเราว่า เรารู้สึกจั่งใดพอใจบ่กับเพิ่นเสนอให้เราหั้นนะ
อันนี้ก็สำหรับน้องก็สมควรอยู่นะ
อ๋อโดย <laughs> แต่น้องได้เว้าให้สู่พ่อสู่แม่ฟังบ่
น้องยังบ่ได้เว้าให้เพิ่นฟัง
เออ คิดอายเพิ่นบ่หรือว่าเราคิดว่าเออยังบ่พร้อม
ก็คือแบบว่าเราก็ลมกันหั้นนะ เราก็เลยแบบมันสิไวโพดหั้นนะก็เลยยัง
อ๋อ โดย
บ่ได้เว้าให้เพิ่นฟัง
อ้าวยันว่าเลือกที่สิปรึกษาว่าแม่อันมีอันหนุ่มเพิ่น ให้ค่าสินสอดเสนอค่าสินสอดประมาณนี้ประมาณนั้นอันจะว่าพอเอาบ่แม่อิหยังประมาณนี้หั้นนะ
บ่เพิ่นบอกว่าต้องมั่นใจแท้ๆหั้นนะจึงสามารถเว้าได้หั้นนะ
อ๋อต้อง มั่นใจเสียก่อนจั่งค่อยไปปรึกษาเพิ่น
โดยแม่น
ว่าเราสิตัดสินใจ ไปจริงจังกับคนนี้
โดยแม่น
อ๋อ <laughs> แล้วน้องหล้าบอกเพิ่นไปจั่งใดซะบอกกับคนที่เสนอค่าสินสอด
น้องก็บอกว่าให้ลมกันกับน้องก่อนโดนๆเพราะว่าน้องก็ยังบ่รู้จักนิสัยใจคอเพิ่นเป็นคนแนวใดหั้นนะ
โดย
ก็ลมกันไปก่อนคันว่า มื้อหน้ามื้อไหนคันเราเป็นเนื้อคู่กันแท้ก็อันนั้นค่อยเว้ากันไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
โดย
แต่ตอนนี้ลมกันก่อน
ลมกันกับเพิ่นนี่ได้จักมื้อผู้ที่เสนอค่าสินสอดให้
เพิ่นก็หาก็เข้ามาลมนำ
จักมื้อน้องหล้า
น่าจะได้ประมาณ2มื้อนี่บ่จัก
โอ้คุยกันสองมื้อแบบเสนอค่าสินสอดให้เลย
ค่ะ โดย น้องก็บ่พร้อมแหล้วเนาะหาก็ลมกัน
<laughs> โดย ได้รู้อิหยังรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเพิ่นแล้วบ่ซะ
บ่แบบแค่คุยกันคร่าวๆซื่อๆหั้นนะ
อ๋อ โดย
ก็ยังบ่ได้รู้เลยว่าเพิ่นเป็นคนแนวใดแนวใดหั้นนะ
จวดลั่นฮอดค่าสินสอดเลยแม่นบ่
โดย
<laughs> เพิ่นคือสิฟ้าวเนาะย้านแบบว่าเออ
โดย
ย้านหนุ่มๆคนอื่นได้ไปก่อนหั้นนะได้ไปอั่นได้ใจไปครอบครองก่อน
โดย
<laughs> ก็เลยเสนอให้ซะก่อนอืมแต่มันก็รู้สึกว่าไวโพดเนาะ
โดยแม่น
ยังบ่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเพิ่นเลย
โดย
<laughs> คือน้องเพิ่นเว้ามื้อนั้นนี่ใช้เวลาศึกษากันเบิ่งกันโดนปานใดเกาะ
ก็จนกว่าจะมั่นใจพู้นแหละว่าเพิ่นสิดูแลเราได้ เบิ่งแยงครอบครัวเราได้หั้นนะ
เออโดย
ว่าเพิ่นสิรักเราส่ำใดหั้นนะ
โดยพอน้องบอกเพิ่นว่าเบิ่งกันคุยกันไปโดนๆก่อนเพิ่นว่าจั่งใดซะ
บางคนก็เพิ่นก็เว้าว่าคันรักกันแท้มักกันแท้เป็นหยังคือต้องใช้เวลานาน
อ๋อ
น้องก็คือน้องว่าน้องก็บ่เคยมีแฟนบ่เคยมีความรักหั้นนะ
โดย
น้องก็บ่รู้เนาะว่ามันเป็นแนวใด ก็ต้องใช้เวลา
น้องตอบเพิ่นไปแนวใดซะบัดนี้
น้องก็บอกเพิ่นว่า เออคันแบบว่าเราลมกันไปคันว่าอ้ายแบบว่าทนบ่ได้หรือว่าแบบมีคนมักใหม่ก็สามารถไปคุยกับคนใหม่ได้น้องก็บ่ว่าหยังหั้นนะ
โดย
เพราะว่าน้องก็เนาะมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วหั้นนะก็ต้องเข้าใจน้องนำแหน่หั้นนะ
โดย
โดย
มันยากเนาะที่ว่าเห็นปึ๊บแล้วเรารู้สึกมักแล้วตัดสินใจได้ทันทีเนาะ
โดยคันแบบนั้นคันสมมุติเราไปอยู่นำเพิ่นมื้อหน้ามื้อไหนเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นคนแนวใดหั้นนะ
โดย
เราสิฝากชีวิตไว้กับเพิ่นเนาะเราก็ต้องรู้ว่าเพิ่นดีส่ำใดหั้นนะ
โดยบางทีนี่เราเห็นรูปร่างภายนอกเนาะ
โดย
เรามองแต่สิ่งภายนอกหั้นนะ
โดย
บัดยังบ่รู้นิสัยใจคอกันบัดไปอยู่นำกันนี่เราก็บ่รู้ว่าเราสิอยู่ใช้ชีวิตคู่กับเพิ่นรอดหรือบ่
โดยแม่น <chuckles>
เราต้องศึกษาเบิ่งนิสัยใจคอของแต่ละคนคือเจ้าก็เบิ่งนิสัยใจคอเพิ่นเนาะเพิ่นก็ศึกษาเราหั้นนะ
โดย โดยแม่น
ว่าเป็นแนวใดบัดตัดสินใจปึ๊บปั๊บบัดไปอยู่นำกันแล้วบ่รู้ซ้ำว่าคนหนึ่งมักอิหยังบ่มักอิหยัง
โดยแม่น <chuckles>
<laughs> อืมน้องเฮ็ดจั่งใดซะกับคนที่แบบเพิ่นเข้ามาเอิ้นว่าจั่งใดเนาะทุกคนแบบเร่งรัดกับเราจั่งซี้
น้องก็บอกเพิ่นไปตามความจริงหั้นนะ
โดย
ก็แบบคือน้องเว้าหั้นนะ
แต่ก็ยังลมต่อแม่นบ่
ก็เพิ่นผู้ที่แบบว่าบางคนที่เพิ่นรับได้ว่าเออว่าน้องใช้เวลาเข้าใจน้องหั้นนะ
โดย
ก็เพิ่นก็ลมต่อ บางคนที่บ่เข้าใจน้องก็เพิ่นก็บ่ลมหั้นนะ
โดย
น้องก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นน้องก็เข้าใจเพิ่นคือกัน
โดยเพิ่นอาจสิฟ้าวเนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นอาจสิฟ้าวอยากใช้ชีวิตคู่แล้วหั้นนะ
โดย
ก็ให้เพิ่นเพิ่นก็ไปหาคนใหม่เนาะบางทีมีคนที่ตัดสินใจหรือว่าพร้อมใช้ชีวิตคู่ไวกว่าเรา
โดยแม่น <chuckles>
<laughs> โดยและอั่นน้องหล้านี่ตั้งแต่เปิดใจออกคลิปนี่ได้เคยเข้าเบิ่งอั่นเจ้าของอยู่บ่
น้องอยากอาย <chuckles> บ่กล้าเบิ่งเจ้าของ
บ่ทันเคยเข้าเบิ่งแม่นบ่
ก็มีเข้ามีอันน้องสาวเบิ่งอยู่แต่น้องบ่กล้าเบิ่งอายตัวเอง <chuckles> อยากเขินๆแหน่หน่อยหนึ่ง <chuckles>
<laughs> โอ้ให้เราเบิ่งเจ้าของเว้าอะเนาะ
โดย <chuckles>
<laughs> แต่เป็นจั่งใดได้เข้าไปอ่านอยู่บ่คอมเมนต์
บ่ <chuckles>
โอ้บ่ได้เข้าไปวนเลยแม่นบ่
โดย <chuckles>
<laughs> ก็ดีแล้วแหละเนาะ
โดย
คันเราเข้าไปเบิ่งบางทีมันก็สิมีทั้งคอมเมนต์ที่ดีแล้วก็คอมเมนต์บ่ดีหั้นนะ
โดย แม่นบางคนเพิ่นก็แชตมาเว้าให้ก็มีหั้นนะ
<laughs>
แบบเว้าบ่ม่วนให้น้องหั้นนะ
โดย
ก็มีมาคือกัน
ก็ช่างเพิ่นเนาะ
โดย
มีอยู่บ่คนที่ทักเข้ามาแบบว่าทักเข้ามาหาเราแบบว่าเปิดใจหาคู่ชีวิตแท้บ่บ่ได้เจอบ่ได้เปิดใจเพื่อเงินจั่งซั้นจั่งซี้มีอยู่บ่
ก็มีเข้ามา เพิ่นแบบว่าเพิ่นเคยถูกหลอกมาหั้นนะ
อ๋อ โดย
แล้วเพิ่นก็มาเว้าให้เราหั้นนะว่า มาเฮ็ดแบบนี้แบบบ่แม่นดอกแบบมาหลอกมาลวงหั้นนะ แบบบ่ได้เปิดใจแท้ดอก
อ๋อ
อยากได้เงินได้คำของเพิ่นซื่อๆหั้นนะ
โดย
น้องก็บางเทื่อน้องก็งงคือกันได้เพิ่นแบบบ่ได้เคยโอ้ลมกับน้องแต่เพิ่นก็แชตมาเว้าให้หั้นนะ
อ๋อ
แบบนั้นก็มีมา <chuckles>
โดยน้องมีวิธีตอบเพิ่นแนวใดซะคนที่ทัก
บางเทื่อน้องก็เลือกที่จะบ่ตอบ <chuckles>
อ๋อ
โดย
โดยเพราะว่าคันคุยไปก็มันสิยาวเนาะ
โดย แม่น
เพราะว่าเพิ่นเว้าในมุมของเพิ่นในมุมที่เพิ่นคิดบางทีเพิ่นก็อาจจะเคยเจอมาก่อน
โดยแม่น
เนาะ โดยแต่ว่าคือจุดประสงค์ของน้องพลอยออกมาเปิดใจนี่เปิดใจร้อย
โดย แม่น ก็คือน้องก็หาคนแบบเป็นคู่แท้จริงใจแท้หั้นนะ
โดยแต่ที่น้องเพิ่นใช้เวลาน้องเพิ่นขอใช้เวลาศึกษาเบิ่งซะก่อนเนาะ
โดย แม่น
เรื่องความรักมันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
โดย แม่น
หรือว่าสิเอาเลือกผู้ชายคนใดที่จะเลือกเข้ามาเป็นคู่ชีวิตต้องเบิ่งคักๆก่อนเนาะเพราะว่าเราตัดสินใจแล้วบ่แม่นว่าสิอยู่นำกันมื้อสองมื้อเนาะ
โดยแม่น โดย แม่น <chuckles>
ต้องอยู่นำกันจนตลอดชีวิตหั้นนะ
โดย
อันนี้ในความคิด <laughs> ส่วนตัวเนาะ
น้องก็คิดแบบนั้นหั้นนะ <chuckles> คิดคือกันกับเอื้อย
โดย <laughs> เนาะทุกคนก็ขอให้น้องพลอยเพิ่นพบเจอคนที่ดีเนาะ
โดย ขอบใจ <chuckles>
ได้คู่ครองที่ดีแล้วก็มีความจริงใจกับเราหั้นนะ
โดย
<laughs> โดยสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเลยสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าคือมามื้อนี้ก็จุดประสงค์ก็มาแบบมาหลิ้นมาลมนำน้องเพิ่นมาอัปเดตว่าหลังจากเปิดอกเปิดใจมีคนเข้ามาโอ้มาลมนำหรือว่ามีคนถูกใจแล้วหรือยังหั้นแหละเนาะ
โดย <chuckles>
<laughs> บอกให้หนุ่มๆมั่นไอ้ดีใจอีกหรือว่าดีใจอีกเทื่อหนึ่งว่าน้องพลอยนี่ยังลมได้ปกติบ่หรือว่าจั่งใดสำหรับหนุ่มๆที่จะเข้ามาโอ้มาลมใหม่
โดย โดย ก็ยังสามารถเข้ามาคุยได้เนาะ เพราะว่าน้องก็ยังบ่ได้ตัดสินใจเลือกไผหั้นนะ
อ๋อโดยๆทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาแล้วก็กับน้องพลอยเนาะสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
<chuckles> โดย สบายดี <chuckles>